สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะ อ่ายกมาเมื่อวานนะก็คือมีอาการน้ำรั่วนะ น้ำรั่ว นะประมาณนี้เลยไหลประมาณนี้เลยนะครับ อ่าไหลประมาณนี้เลย อ่าดูนะ ปั๊มน้ำรั่วนะเนี่ย ก็เดี๋ยวดูสายพงสายพาน timing เลยทีเดียวฮะไหนๆก็แกะมาแล้ว โอเคตามนี้นะครับ อ่าปั๊มน้ำนะที่รั่วก็จะประมาณนี้นะรั่วที่แกนตัวนี้ แกนกลางรั่ว แล้วก็จะมีเปลี่ยนสายพาน สายพานเนี่ยแอร์หนึ่งเส้นนะครับสายพานแอร์หนึ่งเส้น ยางแท่นเครื่องอันนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ปั๊มน้ำนะฮะ เป็นปั๊มน้ำเดียว จะมียางแท่นเครื่องตัวหนึ่ง ก็หุ้มฉนวนใหม่ โอเคครับ อ่าอันนี้นะเดี๋ยว ดู มาเช็คระบบไฟมันแปลกๆนะ นี่บวมหมดเลย เปลี่ยนตัวหุ้มฉนวนฉนวนคอยใหม่ดูไฟอันเนี้ยมันแลบคอยอ่ะ น่าจะต้องเปลี่ยนคอยเห็นไหมยิงออกข้าง หนึ่งตัวสูบสาม เปลี่ยนคอยหนึ่งตัวนะ มันแปลกๆมันบวมหมดเลย อืม ตามนี้อ่าอันนี้หลังจากเปลี่ยนปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็สายพานแอร์นะ อ่ามาสตาร์ทเครื่องดู โอเคเครื่องติดปกตินะฮะ มาดูว่าน้ำไหลไหมฝาหม้อน้ำเปลี่ยนด้วยนะฝาหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ น้ำไม่มีไหลนะฮะ โอเคมันก็จะมี ทำคอยใหม่แล้วหุ้มฉนวนคอยใหม่เปลี่ยนคอยสูบสามนะแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนสี่หัว อ่าจบสวยๆ อันนี้เบื้องต้นนะไฟมันช็อตที่คอยนะครับ มันก็จะมีโค้ดตัวเนี้ย เข้าอยู่ที่กล่องมันไม่ออกอ่ะลบไม่ออกเลย ตัวนี้นะครับ โอเคตามนี้ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ